สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 21 เย็น วันพฤหัสบดีนะครับ ยามมื้อแลงวันที่ 21 พฤหัสครับ พร้อมหรือยังมานี่ หลังจากเฮ็ดกับข้าวกับปลาแล้ว เรียบร้อย รายการอบนะครับ มีอาหารมานี่มีอบหนังหมูนะครับ อบไปแล้วครับ แต่ยังไม่ได้เปิดครับ โอเคแล้ว แล้วก็มีน้องๆเอามานะครับ น้องเอาอะไรเดียว ผัดจระเข้นะครับ ผัดแขก มันซื้อมาแต่แมคโครนะครับ สถานที่พร้อมแล้วครับ ร้องคาราโอเกะนะครับ วันนี้นะครับ สถานของเราก็ สถานที่ของเราก็แล้วแล้ว สิพาร้องเพลงบัดนี้ สิพาฟังเพลงเด้อ เตรียมพร้อมเด้อ เอาเพลงหยังดี เก็บตะวัน เอาเก็บตะวันเนาะ ฟังเก็บตะวัน เพราะๆสักหนึ่งเพลงนะครับ เป็นการแซมเปิล ลองอันนั้นก่อน ลองเสียงจักหน่อยก่อน ขยายมา ซูมเข้ามานิดนึงนะครับ เราจะก้าวไปด้วยกันนะครับ โอเคนะครับ พี่น้องทางอุบล ตอนนี้เป๊กเหล้าอยู่บ่ ฮะ บ่กินเหล้านะไทยอุบล เป็นคนดีจะตาย แม่นบ่ <laughs> เดี๋ยวพาร้องเพลง มอบเพลงนี้ให้น้ายาที่อุบลนะครับ น้ายานะครับ บ้านน้อยไม่เจริญบ่ ออกชื่อออกเสียงขออนุญาตครับ คงไม่ลิขสิทธิ์นะครับ ครับ ฟังเพลงนี้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เราจะก้าวไปด้วยกัน ต้านโควิดนะครับ ถึงเราจะไม่ได้ร้องร่วมกัน แต่เฮาก็สิส่งสัญญาณทางนี่ล่ะเนาะ โอเคเนาะ โอเคครับ ฟังนี้นะครับ เอาครับ โอเคนะครับ เราจะก้าวไปด้วยกัน เก็บตะวัน อิทธิพรางกูรนะครับ ร้องเพลงนี้มอบให้น้าย่าเด้อ น้าย่า ยาย น้าแดง ทางคนละทางบ้านไม่เจริญเด้อ ไทยอุบลนะครับ <laughs> ไม่ได้มาหากัน ติดโควิด ส่งเสียงนี้ด้วยความคิดถึง มอบให้จากใจจริงด้วยครับเด้อ เก็บตะวันยังเคียง ฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ เก็บพลังเก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว เก็บเอากาลเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน หนึ่งตัวตนหนึ่งคนชีวิต แสนสั้น เจ็บแค่นั้นก็คงไม่ตาย ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้ม เมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้า งดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่ มั่นคงไว้ดังเช่นตะวัน โอ้ บังจอเนาะ ปลาซี่งมอาหารก็ได้ ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้มเมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้า งดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า
จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่ มั่นคงไว้ดังเช่นตะวัน
เป็นจังไดเนาะเหมารถมาหาเด้อ ท่านเห็นแล้วก็ได้ ไป ต่อได้พุ่มซิดกันพี่อีกจักเพลงหนึ่ง จงพักเบรกไปขี้ไปเยี่ยวตามอัธยาศัยเนาะ <laughs> ไม่ต้องหัวเราะ
ผ่านไปอีกวัน กับชีวิตคนอย่างฉัน และหน้าที่การงานที่ดูแข็งขัน ช่วยใครและใครก็มีสุขช่วยใครก็คลายทุกข์ใจ แต่ฉันเอง คงขยันเกินไป จนลืมว่ามีใครคนหนึ่งที่เขาต้องการเวลา ลืมใครคนหนึ่ง ที่เขาแค่รอ กลับมาเพื่อกินข้าวเย็นกับเขา เพื่อโอบกอดเขา มาบางเวลา
มีคนแซวอยู่ข้างๆเลยผมจะหัวเราะ
ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งค้นเจอ ว่าหาเธอคือคนที่ฉัน ควรดูแลที่สุด บอกคำว่ารักออกไปเสียดังสุดเสียง กลับได้คืนมาเพียงในความเงียบงัน ฟ้าทั้งคืนที่มันไร้ดาวเหงายังไงไม่เทียมเท่าทัน กับหัวใจของฉัน ที่มันต้องการเธอ โอ้ยร้องให้ฟังอะไรจากสง ตื่นเต้นว่าคือจึงคนไปซองมันอยู่หน้าห้านเนี่ยเด้ ตื่นเต้นหน่อยนึง <laughs> หรือว่ายังบ่ได้ที่บ่ นักร้องหิวข้าว ลืมใครคนหนึ่ง ที่เขาต้องการเวลา ลืมใครคนหนึ่ง ที่เขาแค่รอให้ฉันกลับมาเพื่อกินข้าวเย็น กับเขา เพื่อโอบกอดเขาบางเวลา ขอโทษ ที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ ขอโทษที่วันนี้ ฉันเพิ่งค้นเจอ ว่าเธอคนที่ฉัน ควรดูแลที่สุด หัวใจเธอเป็นเพราะฉัน ที่ทำให้มันหยุด
โอเคนะครับ เอาแซมเปิลแค่นี้ก่อน